นี่มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว
ตาเอ๋ตาเอ๋ใส่สุดกัน
ขี่ข้างเลย กิน
ตอนนี้เอาน้ำดื่มอะไรคะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยซอยแน่ซอยแน่ซอยแน่ สมองแบบเบี้ยวพอดี
โอ้
อย่าตบหัวเขาอย่าตบหัวเขากินหน่อยลูก เดี๋ยวมันตบอีก ตบตลอดเลย
โคตร โคตรใช้เงินมามาที่ไหนข้างไหนอย่าง
พอจะของมาแล้วเต้นกันหลายมึงถึงลูกรถ พอจะของอ่ะนะ
ทางมันโอ๊ย มันเฮ็ดเองไหม โคตรเรา
ยาตุพันอาบน้ำก็สิบอกให้แม่มาเสีย
ทางพี่ทางมันค่อนสักทางมัน
นั่นมันสิเป็นอะไร
แม่
พี่เบย์อาบน้ำแล้วอ่ะ
แม่นั่งไกลละ
แม่ตุ๊กไม่อาบนะ
แม่แม่ไม่นั่ง แม่จะเอา
เออเอาโต๊ะมาอีกเอาโต๊ะมาอีก
แม่เอาตัวไหน
โต๊ะมาอีกเอาโต๊ะนั่งมาอีก เรื่องมาตลาด
มาแล้ว
ตาเอ๋ตาเอ๋ใส่สุดกัน
ขี่ข้างเลย กิน
ตอนนี้เอาน้ำดื่มอะไรคะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยซอยแน่ซอยแน่ซอยแน่ สมองแบบเบี้ยวพอดี
โอ้
อย่าตบหัวเขาอย่าตบหัวเขากินหน่อยลูก เดี๋ยวมันตบอีก ตบตลอดเลย
โคตร โคตรใช้เงินมามาที่ไหนข้างไหนอย่าง
พอจะของมาแล้วเต้นกันหลายมึงถึงลูกรถ พอจะของอ่ะนะ
ทางมันโอ๊ย มันเฮ็ดเองไหม โคตรเรา
ยาตุพันอาบน้ำก็สิบอกให้แม่มาเสีย
ทางพี่ทางมันค่อนสักทางมัน
นั่นมันสิเป็นอะไร
แม่
พี่เบย์อาบน้ำแล้วอ่ะ
แม่นั่งไกลละ
แม่ตุ๊กไม่อาบนะ
แม่แม่ไม่นั่ง แม่จะเอา
เออเอาโต๊ะมาอีกเอาโต๊ะมาอีก
แม่เอาตัวไหน
โต๊ะมาอีกเอาโต๊ะนั่งมาอีก